อีกกระเป๋าหนึ่งและเก็บเงินไว้ใช้ยามแก่ เงินที่ใช้ยามแก่เนี่ยเขาเรียกว่าเราเกษียณถูกไหมฮะพอเราเกษียณปุ๊บเราต้องการใช้เดือนเท่าไหร่บั้นปลายชีวิตสมมุติเดือนละห้าหมื่นเราเริ่มเก็บเลยนะฮะเก็บแล้วปิดประตูตายเงินนี้เราจะไม่เอาออกมาใช้ นี่แหละให้เห็นว่าวันนี้โค้ชพี่หมูจัดระเบียบตัวเอง จากที่ผ่านมาที่เดิมเราไม่เหลือเพราะอะไร อ้าวใครขึ้นรถโค้ชหมูอยากกินอะไรเอาเต็มที่เลยคือเขาเรียกว่าในครั้งแรกในที่เก่าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดนั้นวันนี้ที่นี้เราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องติดกระดุมให้ถูกนั้นเมื่อเราตั้งเป้าหมายสอง เขียนรายชื่อ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบรายชื่อ บางคนบอกอีไม่รู้จักใครเลยจะเขียนได้อย่างไร คำถามเนาะวันนี้สมัยเด็กๆเราถูกไหมฮะ แล้วก็สมัยเรียนสมัย เขาเรียกว่าแต่ละการที่เราเรียนและสมัยทำงานและสมัยปัจจุบันเนี่ยมีใครบ้างที่เราเซฟชื่อไว้บนมือถือ เขียนออกมาให้หมด นี่คือเขาเรียกว่าเขียนรายชื่อ ให้ได้มากที่สุดถ้าเรานึกไม่ออกจริงๆเนาะก็เข้าไปดูที่มือถือเรานั่นแหละ ว่าเราเล่นไลน์กับใครบ้างเขียนออกมานะคะแล้วก็ดูแล้วก็วิเคราะห์ แล้วเราตั้งกฎเหล็กของเราเลย คำว่ากฎการเขียนรายชื่อเนี่ย เขียนเสร็จถูกไหมฮะเราเราเขียนแล้วเราเช็คฟอร์มเขาอะ ส่งสวัสดีตอนเช้าเป็นโปร วี ไอ พี อย่างเงี้ย และเราก็อย่าไปคิดแทนคนอื่นอุ้ยคนนี้ไม่ทำหรอกรวยแล้วอุ้ยคนนี้โอ้ไม่มีความสามารถหรอกไม่ทำไม่เอาเราอย่าไปคิดแทน วันนี้ทุกคนที่เป็นเพื่อนเรา เราให้เขา เมื่อเราให้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าใครที่ตอบสนองเรามาบ้าง เมื่อเราเช็คฟอร์มเขาหมดและรู้และ step แต่ละ step ถูกไหมฮะ ทีนี้เราเริ่มอะไรฮะโทร คำว่าโทรคุยโทรเปิดใจโทรนำเสนอโทรให้เขารู้ว่าวันนี้เราไปอะไรคะ หนึ่ง โทรคุยเราไปคุยเรื่องประหยัดให้เขา คุยเรื่องประหยัดวันนี้เธอจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนเท่าไหร่อ่าเราคุยถึงโปรที่เขาใช้อยู่ใช้ค่ายไหนนี่เขาเรียกว่าโทรเชื้อเชิญโทรคุยโทรให้เขาเปิดใจโทรทักทายโทรอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาเรียกว่าวันนี้ ถ้าคนรู้จักเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบ อย่าเพิ่งไปบุกถูกไหมฮะแต่ถ้าคนในโลกออนไลน์เราสามารถวางคอนเทนต์และเอาคอนเทนต์นั้นมาดัดแปลงได้ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกับเขาถ้าเราวางเกี่ยวกับเรื่องโปรเราก็คุยเรื่องโปรแต่ถ้าเราวางเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเราก็คุยเรื่องธุรกิจไปให้เราเห็นนะนี่เสร็จแล้วเราโทรเชิญถ้าวันนี้เราต้องการนัดหมาย ถ้าเราเรานัดหมายนัดเจอ เราก็นัดเจอระบุวันเวลาพบกันที่ไหน แต่ถ้าวันนี้เราปิดการขายทางโทรศัพท์เหมือนกับคุณเจียบกิจอย่างเงี้ยปิดการขายถูกไหมในโลกออนไลน์ก็มีหลายๆวิธีนั้นวันนี้ให้เรารู้ว่าเราทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะและสี่เมื่อเรานำเสนอเปิดใจคุยถึงแอปพลิเคชันเราว่าแอปเราทำอะไรได้บ้าง แอปเราเติมเงินมือถือถูกไหมคะและเราวิเคราะห์ให้ขาดว่าคนที่เราคุยเนี่ย เขาเป็นเพื่อนของเรากลุ่มไหน คำว่ากลุ่มนักธุรกิจ หรือกลุ่มของผู้บริโภค เพราะคนที่เรารู้จักเนี่ยเราจะรู้ถูกไหมคะหรือกลุ่มข้าราชการ ข้าราชการกินเงินเดือนครบหกสิบปี ให้เราเห็นว่าวันนี้แต่ละกลุ่มที่เรานำเสนอเนี่ยคนที่เรารู้จักเราจะรู้ว่าเขาเนี่ย หนึ่งทำอาชีพอะไรตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเราเขาเรียกเช็คฟอร์มได้ แต่ถ้ากลุ่มที่เราไม่รู้จัก เราก็ต้องค่อยๆเริ่มอย่างไร คำว่าเริ่มหนึ่งวันนี้คนที่เราไม่รู้จักเนี่ย เราส่งลิงก์ไปใน ในเฟซถ้าเราส่งลิงก์เกี่ยวกับเรื่องโปร เราก็แนะนำตัวเราเองก่อน ว่าเราอยู่ที่ไหน ถูกไหมฮะและเราทำที่นี่เราเห็นอะไรและเราก็ค่อยเสนอเขาแล้วก็ขออนุญาตถามเขาว่าขออนุญาตถามนะคะไม่ทราบคุณอยู่ที่ไหนคะอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเปิดสายสัมพันธ์ก่อน ที่เกาะเขาเรียกว่าเปิดใจให้ได้ นำเสนอเปิดใจเนี่ยแล้วเราคุยเรื่องแอปจะทุกครั้งที่เราคุยเนี่ยเราต้องปิดการขายให้ได้นะ อย่าเปิดค้างไว้ทุกการสปอนเซอร์เนี่ยทุกครั้งเลยเราต้องปิดการขายปิดการสปอนเซอร์ทุกครั้ง ฟังแล้วสนใจไซส์ไหน ถ้ามีโอกาสเลือกได้ จะเลือกไซส์ไหนเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีการของเราเนาะ นั้นวันนี้เรามีพี่เลี้ยงไม่ต้องกลัวถูกไหมฮะถ้าวันนี้เราคุยเสร็จเขายัง ไม่เข้าใจเรื่องไหนเราก็โทรประชุม สามสายนัดเวลา ทีอัพ upline แล้วก็ให้ upline ช่วยเราอีกทีหนึ่งก็ได้ นะคะแล้วก็วันนี้เนาะเมื่อเราเปิดใจเขาเสร็จ เราก็สอนวิธีการคีย์ยอดคีย์งานแล้วก็ให้เขาเข้าร่วมบรรยากาศก็คือเข้าฟังห้อง ซี อี โอ เข้าหลายๆห้องที่เป็นบรรยากาศเกี่ยวกับห้อง โอ พี พี อย่างนี้ก่อน แล้วถึงจะเข้าห้องเรียนเนาะการเข้าห้องเรียนเนี่ยเราต้องได้หัวใจเขาก่อนนะ ถ้าวันนี้การที่เข้าห้องหนึ่งสองเจ็ดเรายังไม่ได้หัวใจเขาเนี่ยบางทีบางคนเข้าเรียนปุ๊บ มาสั่งทำไมงานของเราเราจะทำเองอะไรพวกเนี้ยพอนึกภาพออกเนาะ นั้นวันนี้เมื่อเราถูกไหมฮะเริ่มต้นอย่างถูกต้องแล้วเรามาดูนะเขาบอกว่าหลักสูตรของเราเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้างหนึ่งสี่รู้ รู้อะไร ห้าค้นหา ห้าเคลื่อนทีม ห้าบันไดสู่ความสำเร็จ นั้นหัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยถูกไหมฮะ ให้เรารู้เลยว่าสิ่งที่เราจะรู้นะฮะหนึ่งวันนี้สี่รู้เนี่ยหนึ่งรู้ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือแอปพลิเคชันนะ วันนี้เราทุกคนต้องเข้าใจนะ ผลิตภัณฑ์เราคือแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันเราทำอะไรได้มั่ง หนึ่ง เติมเงินมือถือได้สามค่าย สอง มีสินค้าในระบบ สาม สิทธิ์แต่ละคนไซส์ S เอาสินค้าเข้าร่วมได้หนึ่ง ร้านค้าเข้าร่วมฟรี ถูกไหมฮะ นี่เขาเรียกว่าเจาะเรื่องแอปพลิเคชันของเรา นั้นวันนี้เอาสินค้าเข้าระบบ ให้เราเห็นเลยนะฮะ แล้วก็สองวันนี้สิ่งที่เราถูกไหมฮะ รู้ว่าวันนี้งานของเราเนี่ยเราไปนำเสนอเราไปอะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าให้เรารู้ว่าแอปของเราทำอะไรได้มั่ง พอเสร็จเราคุยว่าวันนี้ไซส์ S สามารถเอาร้านค้ามาเข้าร่วมได้ เอากิจการอะไรก็แล้วแต่มาเข้าร่วมได้หนึ่งอย่าง ไซส์ M สามอย่าง ไซส์ L เจ็ดอย่าง ไซส์ เอ็กซ์ แอล สิบห้าอย่าง ร้านค้าทุกร้านเข้าร่วมฟรี แต่วันนี้เราก็สามารถพูดให้ร้านค้าต่างๆพวกนี้มาเป็นเจ้าของแอปได้เลย เมื่อวันนี้เราไปเสนอให้เขาเข้าร่วม เมื่อเขาเห็นโอกาสเขาจะแนะนำตัวเขาเองก็ได้ และแอปของเราเนี่ยได้สิทธิ์ คำว่าได้สิทธิ์ใช้โปรนี่แหละสำคัญมากๆ วันนี้เนาะ เมื่อเราคุยเรื่องแอปของเราแล้วเนี่ย เราบอกว่าแอปของเราเนี่ยได้สิทธิ์ใช้โปรนะ โปรอะไรบ้าง โปรโซเชียล ถูกไหมฮะ แล้วก็โปรซูเปอร์เซฟ และรู้สิ่งที่สอง รู้เรื่องแผนรายได้ และรู้สิ่งที่สามคือรู้ถึงความสวยงามของธุรกิจ คำว่าความสวยงามของธุรกิจคืออะไร วันนี้ท่านประธานถูกไหมฮะ แนวคิดของท่าน วิสัยทัศน์ของท่านวันนี้ หนึ่ง ท่านสร้างคฤหาสน์ เนื้อที่สองไร่ครึ่ง อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพ พระรามสาม ซอยนนทรีสิบสี่ แยกสิบเอ็ด ให้เราเห็นว่าวันนี้ท่านสร้างคฤหาสน์รองรับคนทั่วโลก จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ประเทศไทย One World One Code ทุกคนมาเที่ยวทุกคนมาใช้สิทธิ์ทุกคนมา เขาเรียกว่าถ่ายคลิปมาเก็บบรรยากาศมาทำห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นเป็นห้องประชุมของเราได้เลย นี่เขาเรียกว่าเราสามารถไปใช้สถานที่ได้ เราเคยเห็นไหมว่าบริษัทต่างๆ บริษัทที่อื่นเนาะที่ขายที่ทำเครือข่ายเช่าตึก ถูกไหมฮะ เช่าสองห้องเปิดชื่อบริษัท เปิดได้สองปีปิด เปิดได้สองปีปิด ถูกไหมฮะ เสร็จไปเปิดใหม่เจ้าของคนเดิมแต่ชื่อบริษัทเปลี่ยน แต่วันนี้ความสวยงามของบริษัทเราหนึ่ง บริษัทของเราวันนี้ท่านประธานประกาศความยิ่งใหญ่ ท่านต้องการเขาเรียกว่ายูนิคอร์นหนึ่งหมื่นล้าน ให้เราเห็นว่าวันนี้ท่านตั้งเป้าหมายแล้วอะ ว่า จะต้องทำกำไรหนึ่งหมื่นล้าน นั้นวันนี้ให้เรารู้เลยว่า ท่านไม่ปล่อยมือพวกเราอยู่แล้ว นั้น on sale สองเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านต้องรีบขึ้นนะเพราะทุกยอดที่ส่งเข้าบริษัทเนี่ยขึ้น ที่เราทั้งหมดเลยนะแต่ละกองแต่ละกองแต่ละกองให้เรารู้นะคะเรื่อง เขาเรียกว่าเจาะลึกพวกนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ข้อสี่นะคะตอบข้อ กังวล และสงสัย วันนี้ใครทุกคนเนี่ยพอสมัครมาแล้วหรือบางคนอยากถามเราต้องตอบให้ได้เขาถามอะไรมาเราต้องตอบให้ได้เขาเรียกว่าไขข้อสงสัยให้ได้เหมือนกับสลายข้อโต้แย้งอะนะคะมันอยู่หัวข้อนั้นวันนี้สี่รู้เนี่ยสำคัญ พอสี่รู้เสร็จมาห้าค้นหา ค้นหาอะไรมั่งเป้าหมายรายชื่อนะและการเชื้อเชิญการนำเสนอการติดตาม นี่เขาเรียกว่าขบวนการห้าค้นหา ถูกไหมฮะตั้งเป้าหมายแล้วก็ ห้าบันไดสู่ความสำเร็จ แต่ละตำแหน่ง เรากำหนดเลยนะฮะเดือนนี้เรากำหนดว่าทุกคนต้องได้หนึ่งแสน นั้นหนึ่งแสนทำอย่างไร คนที่ลง เอ็กซ์ แอล หาสิบหกคนลง เอ็กซ์ แอล ได้หนึ่งแสนแต่สิบหกคนนั้นต้องไม่รู้จักกันเนาะเราสามารถวางรอบตัวเราได้เลยนะคะ แล้วก็บริหารสิบหกคนถูกไหมฮะให้คิดเหมือนเรา ถ้าสิบหกคนคิดเหมือนเราเขาได้แสนเดือนที่สองเราได้ล้านแน่นอน และในเดือนที่สามทุกคนถูกไหมฮะไม่ปล่อยมือกันอยู่แล้วถ้าได้หลักล้านกันแล้ว เราจะได้สองล้านแบบออโต้ภายในสามเดือนเลย เดี๋ยวจะส่ง แผนให้ฟังนะที่ท่านประธานผ่าแผน สามเดือนสองล้าน มันไม่ยากเลยนะแต่ว่าวันนี้อยู่ที่เรา วันนี้ในโลกออนไลน์เหมือนกับคุณเฉียบกิจว่า เยอะแยะมากมายวันนี้เราหาคนใต้องค์กรเราที่เราแนะนำเหมือนวันนี้ในแผนข้อสามเราแค่แนะนำสิบคนแตกออกไปถึงชั้นที่เก้าเนี่ยตัวเราคือชั้นที่หนึ่งเนาะและนับลงไปอีกแปดชั้นเนี่ย ถ้าเต็มแม็กในสิบคนที่เอาจริงของเราเนี่ย เราก็ได้ถึงพันล้านคนแล้วนะ โคตรเยอะเลยอะแต่วันนี้เป้าหมายของโค้ชหมูตั้งแค่หนึ่งล้านนะ แค่วันนี้คนไทยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย โค้ชหมูว่าวันนี้ใต้องค์กรเอาแค่หนึ่งล้านคนก็สุดยอดแล้วอะ แต่เราแนะนำเพียงกี่คนฮะ หนึ่งคนก็ยังได้เลยแต่มันโตข้างเดียวไงมันช้าสองคนได้ไหมได้แต่ต้องเอาจริงนะ สี่คนได้ไหมได้แต่คำถามวันเนี้ยเราสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์การสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าการปิดการขายอะไม่ยาก แต่วันนี้ ไอ้ที่ยากกว่าคืออะไรรู้ไหม การพัฒนาองค์กร วันนี้ทุกคนสมัครสมัครสมัครถูกไหมฮะเราส่งคนเข้าพัฒนาองค์กรเนี่ยสำคัญที่เขาบอกว่าวันนี้โตคนเดียว ยิ่งใหญ่คนเดียวไปได้ไม่ไกลแต่ถ้าวันนี้ยิ่งใหญ่ทั้งทีมเนี่ยถูกไหมฮะวันนี้ถ้าเรานำพาทุกคนน่ะให้ได้ตังค์ทุกคนน่ะไม่มีใครทิ้งใคร จับมือกันให้แน่น ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวถูกไหมฮะอันไหนไม่เข้าใจถาม upline เลย upline คนที่แนะนำเราไม่เข้าใจอ่ะถาม upline สูงขึ้นไป upline สูงขึ้นไปไม่เข้าใจถามขึ้นไปอีกคือเขาเรียกว่าหาข้อสงสัยให้ได้นี่แหละเขาเรียกว่างานของเรานั้นวันนี้บันไดสู่ความสำเร็จเรากำหนดเลยตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยถูกไหมฮะให้เรารู้ว่าตั้งแต่ sapphire สามหมื่น เดือนใดเดือนหนึ่งจริงๆเราลง เอ็กซ์ แอล แนะนำ หก เอ็กซ์ แอล เราได้ สามหมื่น แล้วอะ นั้นตำแหน่งเกรด ห้าหมื่น เราลง เอ็กซ์ แอล เราแนะนำ เก้า เอ็กซ์ แอล เราก็ได้ ห้าหมื่น อันนี้สรุปให้เห็นภาพเนาะแต่นี่คือคนที่เราแนะนำเองแล้ววางรอบตัวนะ แต่ถ้าวันนี้ผู้นำซ้อนผู้นำลงไปก็ยิ่งดีเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ฐานมันจะแน่นเหมือนโค้ชหมูเนี่ยโค้ชหมูยังทำรหัสที่หนึ่ง รหัสที่หก รหัสที่เจ็ดวางซ้ายขวารหัสที่หกซ้ายขวารหัสที่เจ็ด แต่คะแนนรหัสที่ห้า รหัสที่สามเนี่ย มียี่สิบกว่าล้านน่ะ คิดดูเยอะไหม นั้นวันนี้เราจะเสียบเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนกับคุณเสียบกิจบอกว่าวันนี้โอ้โหโค้ชพี่หมูหาคนในโลกออนไลน์เสียบได้รอบตัวเลย ถูกไหมฮะ ยังเสียดายวันนี้โค้ชพี่หมูไม่เก่งเรื่องอะไรก็ต้องยอมรับต้องเรียนรู้ คำว่าวันนี้เราเก่งเรื่องอะไรเราก็มามอบให้สิ่งไหนเราไม่เก่งเราก็ขอเป็นนักเรียนด้วยเหมือนกับวันนี้เนาะหลายๆท่านเนาะเข้ามาท่านมาในโลกออนไลน์ท่านไม่เก่งเรื่องแผนธุรกิจนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียนรู้ไม่ยากเลยนะคะนั้นสิ่งที่โค้ชพี่หมูให้เห็นนี่เขาเรียกว่าเครื่องทุ่นแรง คำว่าเครื่องทุ่นแรงของเราถูกไหมฮะคำว่าคานผ่อนแรงหรือเครื่องทุ่นแรงหรือเครื่องผลิตเงินให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าเรามีทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กของเราเนี่ยเราจะฝึกทำอะไรบ้าง วันนี้เราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ฝึกเกี่ยวกับเรื่อง why I join คำว่า why I join นะทำยังไงหนึ่ง แนะนำตัวเองชื่อนามสกุลถูกไหมฮะ การศึกษาอาชีพถ้าบอกได้นะถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเหมือนโค้ชพี่หมูเองเนี่ยอดีตเป็นช่างเสริมสวยถ้าจบการศึกษาก็เพียงแค่มสามเองเห็นไหมฮะคือวันนี้เราไม่ปิดบังใคร ให้เรารู้ว่าเราเปิดเผยบางคนจบด็อกเตอร์ก็มีนะใต้องค์กรโค้ชพี่หมูจบด็อกเตอร์อะ แต่มาเป็นลูกทีมเราก็มีนั้นวันนี้ให้รู้ว่าเมื่อเรามาทำเครือข่ายเนี่ยจะมีทุกอย่าง เขาไม่ได้บังคับนี่เครือข่ายไม่ได้บังคับว่าคุณต้องอายุเท่าไหร่ คุณต้องจบการศึกษาอะไร คุณต้องมีเงินเท่าไหร่ไม่ต้อง เพศอายุ ถูกไหมฮะ ไม่ไม่จำกัดเลย นั้นวันนี้ธุรกิจของเรามันลงทุนต่ำ นั้นเมื่อเราจะทำเขาเรียกว่าฝึกการวายจอยการแนะนำตัวเราเอง หนึ่ง ถูกไหมฮะ แนะนำชื่อนามสกุล สอง รู้จัก Top Up to Rich ใครเป็นผู้แนะนำ คำว่าผู้แนะนำก่อนเนาะ นั่นคือพ่อหรือแม่ในธุรกิจของเรา นะฮะ แต่พี่เลี้ยงเราสามารถหาได้หมด คนที่เราศรัทธาเราสามารถเชิญชวนมาได้นะฮะ และสาม
น่าจะไม่ทันแล้วมั้ง
เหตุผลที่ตัดสินใจทำ Top Up to Rich และสี่
ไม่ทันแล้ว ใช่ไหม
อะไรคือแรงบันดาลใจให้เราเริ่มต้นธุรกิจ นี่เขาเรียกว่าการที่เราจะไปห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้น หรือก่อนที่เราจะเขาเรียกว่าจะแชร์ลิงเราต้องวายจอยตัวเราก่อน และห้ามองเห็นอะไร เขาเรียกว่าวันนี้ในอนาคตเป้าหมายเรา คำว่าวันนี้เรามองเห็นอะไรใน Top Up to Rich โค้ชพี่หมูเองเนี่ย มองเห็นขุมทรัพย์ คำว่าร้อยล้าน วันนี้เราต้องพาทีมงานเราทุกคนได้ตังค์เหมือนเรา นี่แหละมองเห็นขุมทรัพย์ เหมือนวันที่โค้ชพี่หมูบอกว่าโค้ชพี่หมูเดินเข้า แต่มีหลายๆคนเดินออก เพราะเขามองไม่เห็น เราก็อย่าไปโกรธเขาเนาะ บางคนก็ตั้งไว้ก่อน ถ้าเขายังไม่เข้าใจ ค่อยไปตามเขากลับมา นะฮะ นั้น Why I Join มีสี่หัวข้อเนาะ หนึ่ง แนะนำชื่อ สอง รู้จัก Top Up to Rich ได้ไง สาม เหตุผลที่ตัดสินใจทำ Top Up to Rich และสี่ อะไรคือแรงบันดาลใจ ห้า เรามองเห็นอะไรในอนาคตใน Top Up to Rich หรือเป้าหมายนะคะ ให้เรารู้ไว้ แล้วเรามาดูต่อ วันนี้เขาบอกว่าการจะวิเคราะห์โครงสร้าง คำว่าวิเคราะห์โครงสร้างเรามาดูนะ โครงสร้างการสร้างรายได้ ห้าแบบ เรา เราเปรียบเทียบ โค้ชหมูจะเปรียบเทียบให้ดูนะ งานเป็นเครื่องมือในการสร้างอาชีพ แต่คุณภาพชีวิตก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำ วันนี้ทุกท่านมาแต่ละอาชีพ ถูกไหมฮะ โค้ชพี่หมูมาจากอาชีพเสริมสวย เหมือน อ่า ท่านเฉียบยิบมาจากเจ้าของกิจการ หลายๆท่านถูกไหมคะ อาจจะเป็นครูสอน TikTok เหมือนเมื่อเช้าที่ได้คุยกับท่านอยู่เนาะ นั้นวันนี้หลายหลายคนก็บอกว่า งานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต ฟังให้ดีนะ งานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต แต่คุณภาพชีวิตก็ขึ้นอยู่กับงานที่ทำ พอนึกภาพออกนะ วันนี้เขาบอกว่างานที่หนึ่ง เรามีห้าแบบเนาะ โครงสร้างรายได้ของงานแบบที่หนึ่ง เขาบอกว่ารายได้แบบขั้นบันได เชิงลายเส้น พอนึกภาพออกไหม เหมือนเราก้าวขึ้นบันไดอะ เราดูว่าอาชีพไหนบ้าง อาชีพไหนบ้างที่ทำงานแล้วมีรายได้เขาบอกโครงสร้างรายได้ที่เขาบอกว่ารายได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยกตัวอย่างเนาะข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ถูกไหมฮะเขาบอกว่าเวลาข้าราชการเนี่ยได้ครึ่งขั้นได้ขั้นครึ่งนั่นเขาเรียกว่ารายได้ปีละหนทำงานพอได้ขั้นก็ดีใจกันแทบแทบแย่แหละถูกไหมฮะนั้นวันนี้รายได้จะสิ้นสุดตอนไหนตอนเกษียณ หรือลาออก หรือเลิกจ้าง หรือเสียชีวิต นั้นวันนี้ให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำถูกไหมฮะเราลองวิเคราะห์งานของแต่ละรูปแบบให้เราเห็นได้นะแล้วเรามาดูแบบที่สอง แบบที่สองของเราเนี่ยเขาเรียกว่ารายได้แบบรับครั้งเดียว ใครจดได้จดเนาะจะได้ไปวิเคราะห์จะได้ชวนและจะได้เชิญแล้วก็แต่ละคนอันนี้ให้เป็นความรู้แต่เวลาไปสปอนเซอร์ไม่ต้อง ไปไปบอกทั้งหมดนะคะแต่วันนี้ให้ความรู้ไว้นะคะ ก็คือหนึ่งวันนี้รายได้แบบรับครั้งเดียว รายได้ไม่แน่นอนรับเป็นครั้งครั้ง เรามาดูตัวอย่างนะมีอะไรบ้าง เกษตรกร งานรับเหมา งานรับจ้างทั่วไป ถูกไหม วันนี้งานรับเหมาเหมือนสร้างบ้านเนี้ยอ่ะบ้านหลังนี้เหมาไปเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าได้เป็นครั้งครั้งไป จะสิ้นสุดก็คืออะไรแก่ตัวเสียชีวิต หยุดหรือป่วยถูกไหมฮะเขาเรียกว่ารับครั้งเดียวจบเลย รายได้ครั้งที่สองรายได้แบบที่สามเขาเรียกว่ารายได้แบบถดถอย รายได้แบบถดถอยเนี่ย เรานึกออกไหมว่ารายได้ของใคร อันนี้ยกตัวอย่างนะนักร้องนักแสดงถูกไหมฮะ นักร้องนักแสดงเวลามีชื่อเสียงรายได้ค่าตัวเป็นล้านพอแก่ปุ๊บค่าตัวหมด ถ้าไม่เก็บเงินก็หมดถูกไหมฮะหรือคนขายประกันชีวิตขายเป็นรายๆไปขายได้ต้องดูแลกันโอ้โหจนนู่นเลยถูกไหมฮะ แต่ว่านักแสดงเนี่ยเราเห็นกันชัดๆเลยหลายหลายคนเห็นไหมฮะที่วันนี้เป็นอัมพฤกษ์ป่วยแก่แล้วไม่ได้เก็บเงินไว้ใช้บั้นปลายชีวิตพอแก่ตัวก็หมดเงินหมดนั่นก็บอกว่าวันนี้นะแก่ตัวเลิกจ้างเสียชีวิตหยุดแล้วก็ป่วยนะคะให้เราเห็นเลย แล้วมาดูรายได้แบบที่สี่กันเขาเรียกว่า รายได้แบบขึ้นลงตามสถานการณ์ คำว่ารายได้ขึ้นลงตามสถานการณ์เนี่ยเขาเรียกว่ารายได้ไม่แน่นอน ไม่ดีก็เริ่มต้นใหม่ ตลอด เหมือนกับเห็นไหมตอนนี้คนที่ทำรายได้แบบนี้ ขายอะไรคะขายแมสอย่างเงี้ยทำธุรกิจที่แบบว่าวันนี้อุ้ยขายอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องโควิดถูกไหมฮะแมสจากชิ้นหนึ่งยี่สิบห้าบาทตอนนี้ซอง หนึ่งสิบชิ้นเหลือกี่บาทฮะสิบสามบาทเหลือสามบาทห้าสิบอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่ารายได้ขึ้นลงแบบตามสถานการณ์ นั้นวันนี้ให้เรารู้เลยว่าวันนี้ เราจะหมดแรงตอนไหน ตอนที่แก่เสียชีวิตป่วยหมดทุนนี่แหละลงทุนลงทุนไปปุ๊บหมดทุนนะนั้นวันนี้สรุปรายได้ให้เราเห็นสี่อย่าง เรานึกภาพออกแล้วเนาะเขาบอกว่าเรียนมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงยี่สิบห้าปีเราเรียนเรียนเรียนกันถูกไหมฮะจบปริญญา แล้วเราก็ทำงานเกษียณอายุก็คือหกสิบถึงหกสิบห้า บางคนเนอะเกษียณเสร็จได้เงินบำเหน็จบำนาญมาบั้นปลายชีวิตคือเอาเงินบำเหน็จบำนาญไปอะไรฮะรักษาตัวเองนอนอยู่บนเตียงนอน เนี่ยให้เราเห็นว่าวันนี้งานที่เราเอ่ยมาทุกอย่างถูกไหมฮะให้เรารู้ว่าถ้าเราหมดแรงเท่ากับเราขายเวลาไปทั้งชีวิตแหละแต่ถ้าวันนี้รายได้ข้อที่ห้าเขาเรียกว่ารายได้หลายชั้นรายได้แบบฮาลูฮาลาก็คือรายได้ธุรกิจเครือข่ายของเรานี่แหละ นั้นวันนี้ Top Up to List เราถูกไหมฮะวันนี้เราจะทำรายได้ที่เขาบอกว่าวันนี้เนาะธุรกิจเครือข่ายเขาบอกง่ายๆเลยถ้าคุณเชื่อ ทำสำเร็จคุณอิสระภาพทางด้านการเงินและเวลา ที่เขาบอกว่า ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยถ้าขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้นั้นวันนี้เหมือนโค้ชหมูเองถูกไหมฮะ เจ้าของปั๊มบอกว่าอุ้ยรวยแล้วไม่ต้องทำแล้วโค้ชพี่หมูเลยบอกว่าวันนี้จนมาจนเข็ดแหละจะรวยให้เข็ดบ้าง ให้เราเห็นเลยคำว่า passive income ให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านเชื่ออย่างสุดหัวใจทุกอย่างเป็นไปได้ งานของเราวันนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่โค้ชพี่หมูเล่าให้ฟังโค้ชพี่หมูบอกเล่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรามาแชร์ลิงสิ่งที่เรามาเล่าทุกทุกท่านที่อยู่ใน ห้องนี้โค้ช พี่หมูอยากรู้ว่าวันนี้ทั้งหกสิบสามท่านใครอยากรู้อะไรเพิ่มแตะไมค์ถามได้เลยค่ะ
เพลินๆเลยค่ะ
ฟังจนเพลินเลยใช่ไหมหลับหรือเปล่า
ไม่หลับค่ะพี่หมูแบบว่า
เออน่ารักน่ารัก ก็สวัสดีนะ relax relax กันนะคะก็พี่หมูก็มาแบ่งปันง่ายๆวันนี้ให้รู้ว่าสิ่งที่พี่หมูมา sharing เนาะวันนี้พี่หมูผ่านมาทุกเรื่องใครอยากรู้อะไรใครอยากถามอะไรนะคะก็เอาเป็นว่าแตะไมค์ถามได้แต่ถ้าไม่มีอะไรก็โค้ชพี่หมูขอคืนไมค์ให้กับคุณเฉียบกิจหรือ เอ็ม ซี ของเราใครเอ่ยเป็น
ครับ
เอ็ม ซี โค้ชพี่หมูก็อยากให้ท่านรับไมค์ต่อนะคะและเดี๋ยวจะถามอะไรโค้ชพี่หมูก็จะอยู่ในห้องนี้แหละเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หมูมากๆครับทุกท่านให้กดแปดกดเก้าให้กับพี่หมู